สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคืนเห็นผีครับ
สวัสดีค่ะ รายการที่จะเล่าประสบการณ์เหนือธรรมชาติและสิ่งลี้ลับนะคะ
คืนนี้เรามีเรื่องหนึ่งเป็นประสบการณ์จากทริปทัศนศึกษา ที่มันไม่ธรรมดา
ใช่ค่ะ มันกลายเป็นแบบทัวร์ผีสิงที่จำไปจนตายเลยก็ว่าได้ค่ะ
โอ้โห ฟังดูน่ากลัว เรื่องนี้มาจากคุณผู้ฟังท่านหนึ่ง เราขอเรียกชื่อสมมุติว่าคุณปิ่นนะครับ
ค่ะ คุณปิ่นเนี่ยเธอเล่าว่าตัวเองเป็นคนเกิดวันพุธกลางคืน แล้วก็เป็นคนชอบทำบุญสวดมนต์ปฏิบัติธรรมอยู่เรื่อยๆนะคะ
ครับ แล้วเธอก็ชอบอุทิศส่วนกุศลด้วย ให้คนที่เสียไปแล้ว หรือแม้แต่สัตว์ที่ตายตามถนน อะไรอย่างนี้
ซึ่งคนโบราณเขาก็เชื่อกันนะคะว่า คนที่ทำแบบนี้บ่อยๆ เนี่ยอาจจะมีเซนส์พิเศษ หรือแบบสื่อสารกับอีกภพภูมิได้ง่ายกว่าคนอื่น
นั่นสิครับ เพราะคุณปิ่นเองก็บอกว่าเจอเรื่องลี้ลับ เห็นวิญญาณมาตั้งแต่เด็กเลย
แต่ที่แปลกคือเธอบอกว่าไม่กลัวผีนะคะ
ไม่กลัวเลยเห็นจนชินหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ
คนเห็นแต่ไม่กลัวนี่จิตแข็งมากเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ เรื่องทริปสยองของคุณปิ่นเนี่ย มันเกิดขึ้นเมื่อประมาณ10กว่าปีที่แล้ว ตอนนั้นเธอยังเรียนมหาลัยอยู่เลย ปีหนึ่งกำลังจะขึ้นปีสอง
ค่ะ ช่วงปิดเทอมพอดี ทางคณะก็เลยมีจัดทริปทัศนศึกษา เป็นข้อบังคับของสาขาด้วยนะคะ ต้องไปทุกคนไปต่างจังหวัดกัน1สัปดาห์เต็มๆ
มหาวิทยาลัยของคุณปิ่นอยู่ทางภาคเหนือ เขาก็เลยเริ่มเก็บเส้นทางจากภาคเหนือก่อนเลย จังหวัดแรกที่ไปพักก็คือเชียงใหม่
พอไปถึงเชียงใหม่ก็เข้าพักโรงแรมแห่งหนึ่ง คุณปิ่นบอกว่าน่าจะเก่าแก่พอสมควรเลย คนแถวนั้นรู้จักดี ได้ยินว่าเปลี่ยนชื่อมาหลายครั้งแล้วด้วย
สภาพก็อย่างที่คิดครับ เก่าๆหน่อยเฟอร์นิเจอร์โบราณไฟก็จะสลัวสลัวๆนิดนึง
ค่ะ บรรยากาศมันก็เลยจะดูวังเวงเวงหน่อย คุณปิ่นเล่าว่าแค่ก้าวเข้าห้องไป ก็รู้สึกเหมือนมีคนมองตลอดเวลาแล้ว แบบเย็นๆวาบๆที่หลัง
แต่คืนแรกตัวเธอก็ยังไม่ได้เจออะไรตรงๆนะครับ
แต่เหมือนว่ามีคนอื่นเจอแทน เป็นอาจารย์ในคณะที่ไปด้วยกันนี่แหละค่ะ
ใช่ครับ อาจารย์ท่านนี้จริง ๆ ท่านนับถือคริสต์นะครับ แต่เป็นคนที่มีเซนส์เหมือนกัน เจอเรื่องลี้ลับบ่อย
ประมาณ4-5 ทุ่ม อาจารย์ท่านนี้กำลังจะเดินไปหาอาจารย์อีกท่านที่พักอยู่ห้องใกล้ ๆ กัน
ระหว่างเดินไปตามโถงทางเดินโรงแรมเนี่ย อาจารย์ก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินสวนมาครับ ก็เหมือนแขกทั่วไปใส่กระโปรงหน้าตาธรรมดาแต่ว่า
แต่ว่าสีหน้าแววตาผู้หญิงคนนั้นมันดูเศร้าหมองมาก เหมือนคนอมทุกข์ อาจารย์ก็แค่มองผ่านๆไม่ได้คิดอะไร
ครับ แต่จังหวะที่ผู้หญิงคนนั้นเดินเข้ามาใกล้ๆ ห่างกันไม่กี่เมตร จู่ๆเธอก็หยุดกึกเลย แล้วก็หันหน้าเข้ากำแพง
ฮะ หันหน้าเข้ากำแพงเหรอคะ ทำไมอ่ะ
นั่นสิครับ อาจารย์ก็งง แต่ยังไม่ทันได้คิดอะไรต่อ สิ่งที่เห็นคือ ผู้หญิงคนนั้นค่อยๆเดิน
เดิน
ทะลุกำแพงหายเข้าไปเลยครับ ต่อหน้าต่อตาอาจารย์เลย
โห ขนลุก เป็นใครก็วิ่งสิคะ แบบนี้
แน่นอนครับ อาจารย์เผ่นกลับห้องแทบไม่ทันตัวสั่นเลย พอเช้ามาเรื่องนี้ก็รู้กันในกลุ่มอาจารย์
แล้วก็มีคนไปสืบๆมาหรืออาจจะเป็นเรื่องเล่าเก่าๆของโรงแรมก็ไม่ทราบนะคะ ว่ากันว่าเคยมีผู้หญิงถูกฆ่าตายในโรงแรมนี้ศพถูกยัดไว้ใต้เตียงอะไรแบบนี้ แต่ก็มีหลายตำนานมากค่ะ
ส่วนนักศึกษาคนอื่นๆ ก็แค่บ่นๆว่าฝันร้ายนอนไม่ค่อยหลับ แต่ไม่มีใครเจอจังๆ แบบอาจารย์
ค่ะ หลังจากคืนนั้นที่เชียงใหม่ คณะก็เดินทางต่อลงมาทางภาคเหนือตอนล่าง แล้วก็ไปจังหวัดแถวๆเส้นทางรถไฟสายมรณะ
ช่วงนี้ก็ดูจะราบรื่นดีนะครับ ไม่มีใครเจออะไรน่ากลัวเป็นพิเศษ
จนกระทั่งวันที่ 4 ของการเดินทาง คณะมีโปรแกรมไปทำกิจกรรมที่วัดแห่งหนึ่งค่ะ ขอใช้นามสมมุตินะคะว่า วัดชวารานอ อยู่ในจังหวัดที่ชื่อยาวๆหน่อย
ไปถึงวัดก็เย็นแล้วครับ ช่วงโพล้เพล้พอดี บรรยากาศวัดก็เก่าๆ ขลังๆ แล้วก็วังเวงชอบกล
ใช่ค่ะ แสงอาทิตย์ที่กำลังจะตกดิน ยิ่งทำให้ดูน่ากลัว คุณปิ่นบอกว่าแค่ลงจากรถก็รู้สึกขนลุกซู่แล้ว
ตอนนั้นทุกคนก็ไปรวมตัวกันนั่งฟังบรรยายประวัติวัด คุณปิ่นก็นั่งฟังไป มือก็ดึงหญ้าข้างๆ เล่นไป
แล้วอยู่ๆคุณปิ่นก็ได้กลิ่นแปลกๆลอยมาค่ะ กลิ่นหอมมาก แต่เป็นหอมแบบไม่คุ้นเคยเลย คล้ายๆ เครื่องหอมโบราณ
เธอเลยหันไปถามเพื่อนสนิทที่นั่งข้างๆ ได้กลิ่นอะไรหอมๆปะ
เพื่อนก็ทำจมูกฟุดฟิต ส่ายหน้า ไม่มี ได้กลิ่นแต่หญ้าที่แกดึงอะอิบกระซิบเลย ถ้าเจออะไร เก็บไว้ก่อนนะ อย่าเพิ่งเล่า เดี๋ยวกลัว
<laughs> ครับ พอฟังบรรยายเสร็จ อาจารย์ก็ปล่อยเดินสำรวจวัด คุณปิ่นก็ไม่กลัวอะไรเลย แยกไปเดินคนเดียวเลย
ส่วนเพื่อนๆที่กลัวก็รีบกลับไปรอที่รถกันก่อน
คุณปิ่นก็เดินชมวัดไปเรื่อยๆ เพื่อนๆ อยู่ๆ ก็มีเพื่อนผู้หญิงอีกคน วิ่งหน้าตื่นมาเลย ตะโกนห้าม ปิ่นอย่าไปทางนั้น กลับไปเร็ว
คุณปิ่นก็งง ถามว่ามีอะไร เพื่อนก็ยังเสียงสั่นๆ บอก พระพุทธรูปข้างในน่ากลัวมาก ไม่เชื่อดูแขนฉันดิ ขนลุกหมดแล้วเนี่ย แล้วก็ยื่นแขนให้ดู
ก็ขนลุกจริงๆนะครับ แต่คุณปิ่นเป็นคนไม่เชื่ออะไรง่ายๆไงคิดว่าพระพุทธรูปจะน่ากลัวได้ไง
ก็เลยบอกเพื่อนให้กลับไปรอก่อน เดี๋ยวตามไป แล้วตัวเองก็เดินต่อเข้าไปทางที่เพื่อนห้าม
พอเดินลอดซุ้มเก่าๆ คล้ายเจดีย์เข้าไป ก็เจอลานกว้างๆ กลางลานมีพระพุทธรูปสีขาว ปางมารวิชัยตั้งอยู่กลางแจ้งเลย ไม่มีหลังคาคลุม
แต่ที่ทำให้เพื่อนกลัวอาจจะเป็นเพราะตรงดวงตาทั้งสองข้างขององค์พระค่ะ มันมีคราบดำๆเหมือนรอยน้ำไหลลงมาเป็นทางพอดีเป๊ะเลย
ทำให้มองเผินๆเหมือนกับว่าพระพุทธรูปองค์นี้มีสี่ตา
โอ้ สี่ตา คุณปิ่นเงยหน้ามองเต็มๆ ก็อึ้งไปเหมือนกันครับ มันดูน่ากลัวจริงๆ ดวงตาสี่ดวงเหมือนจ้องมาเราเลย ยิ่งตอนนั้นโพล้เพล้แสงน้อยๆ บรรยากาศยิ่งวังเวงเข้าไปใหญ่
เธอยืนดูอยู่แป๊บหนึ่งก็ไม่เห็นมีอะไร เลยจะเดินกลับ แต่พอหันหลังเท่านั้นแหละครับ
เกิดอะไรขึ้นคะ
ได้ยินเสียงผู้ชายหัวเราะครับ ดังมาจากข้างหลัง เสียงแบบเย็นๆ
เฮ้ย ใครอะ
สะดุ้งเลยครับ รีบหันควับไปมองทันที แต่ไม่มีใครเลย ว่างเปล่า ลมก็ไม่ได้พัดแรง
คุณปิ่นคิดในใจเลย เจอดีเข้าแล้ว รีบจ้ำกลับไปรวมกลุ่มที่รถทันทีเลยครับ แต่ก็ไม่ได้เล่าเรื่องเสียงหัวเราะให้ใครฟัง
หลังจากออกจากวัดชวนร คณะก็กลับเข้าที่พัก เป็นโรงแรมที่ไม่ไกลจากวัดนัก พอเก็บของเสร็จก็นัดกันลงไปกินข้าวเย็นตอนทุ่มตรง
ค่ะ คุณปิ่นพักห้องเดียวกับเพื่อนสนิท ก็ชวนกันลงไปแต่ก่อนไป ก็ให้เพื่อนอีกคนไปเคาะห้องเรียกเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งชื่อสมมติว่าท็อป
เพื่อนกลับมาบอกว่าท็อปบอกกำลังทำธุระอยู่ ให้ลงไปรอที่ล็อบบี้ก่อนเดี๋ยวตามไป
คุณปิ่นกับเพื่อนผู้หญิงอีก3คนรวมเป็น4คน ก็เลยเดินไปที่ลิฟต์พอเข้าไปกดปุ่มปิด ประตูก็ค่อยๆเลื่อนปิด
แต่จังหวะที่ประตูลิฟต์กำลังจะปิดสนิท เหลือช่องนิดเดียว
เสียงหัวเราะ ฮึฮึฮึเสียงเดิมเลยค่ะ ดังแล่นขึ้นมาในลิฟต์
ดังมาก ทุกคนสะดุ้งโหยง มองหน้ากันเลิ่กลั่กเลย คุณปิ่นถามก่อนเลย ได้ยินเสียงอะไรป่ะเมื่อกี้
เพื่อนอีก3คนหน้าซีดเป็นไก่ต้มเลย เรียบโบกมือ อย่าพูดอย่าพูด ไม่ได้ยิน แค่นี้ก็หลอนจะแย่แล้ว รีบยกมือไหว้กันใหญ่
<laughs> โชคดีที่คืนนั้นไม่มีอะไรต่อจากเสียงในลิฟต์ครับ ทานข้าวอาบน้ำเข้านอนกันปกติ
แต่คุณปิ่นก็ยังคาใจว่าเสียงหัวเราะที่วัดมันตามมาถึงโรงแรมได้ยังไง
วันต่อมาก็เดินทางต่อครับ มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพไปพักโรงแรมแถวซอยนานา
ที่พักย่านนานาเนี่ยอาจารย์บอกว่าอยากให้นักศึกษาได้เห็นสภาพแวดล้อมหลายๆแบบทางด้านดีแล้วก็แหล่งบันเทิงกลางคืนด้วยแล้วพอดีโรงแรมนี้กำลังปรับปรุงราคาเลยไม่แพงประหยัดงบ
ครับ พอกลับจะเก็บข้อมูลมาทั้งวันทุกคนก็เหนื่อย มีเพื่อนกลุ่มหนึ่งอยากไปลองนั่งรถไฟฟ้าใต้ดิน คุณปิ่นพอรู้ทางก็เลยอาสาพาไป
ส่วนเพื่อนสนิทที่พักห้องเดียวกับคุณปิ่นเนี่ยเขากลัวผีอยู่แล้วแล้วก็เหนื่อยมากเลยขอนอนพักที่ห้อง
คุณปิ่นก็บอกเพื่อนโอเคง่วงก็นอนไปไม่ต้องล็อกห้องนะเดี๋ยวกลับมา
กว่าคุณปิ่นจะพาเพื่อนไปเที่ยวกลับมาถึงห้องตัวเองก็เกือบ4 ทุ่มแล้วครับ
เปิดห้องเข้าไปก็เห็นเพื่อนสนิทนอนหลับอยู่บนเตียงแล้ว ห้องเป็นเตียงคู่สองเตียง แต่เพื่อนคงกลัว เลยลากเตียงมาชิดกันเป็นเตียงใหญ่เลย
ค่ะ คุณปิ่นเห็นเพื่อนหลับแล้วก็ไม่อยากรบกวน รีบไปอาบน้ำแปรงฟันแล้วก็มานั่งบนเตียง เตรียมสวดมนต์ก่อนนอนตามปกติ
เธอก็สวดนะโมสามจบ อรหังสัมมา ไปเรื่อยๆ แล้วก็มีบทพิเศษที่เธอสวดประจำคือ ขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดวงวิญญาณในที่นั้นๆ
หากข้าพเจ้าเคยล่วงเกินท่านด้วยกาย วาจาใจ ท่านตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี รู้ตัวก็ดี ไม่รู้ตัวก็ดี ขอท่านโปรดเมตตาอโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด ประมาณนี้ค่ะ
ครับ แล้วก็กราบสี่ครั้ง พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แล้วก็เจ้าที่เจ้าทาง
เป็นความเชื่อส่วนตัว เป็นการแสดงความเคารพต่อสถานที่นะคะ
พอกราบเสร็จ คุณปิ่นก็ล้มตัวลงนอนเลยกะว่าจะหลับ แต่หลับตาไปไม่ถึงนาที
ได้ยินเสียงคนเดินค่ะ เสียงฝีเท้าหนักๆ ย่ำบนพื้นพรมดัง ตุ๊บ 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 ชัดมาก
พื้นพรมมันน่าจะเก็บเสียงนะ ดังขนาดนี้คือไม่ธรรมดา
ใช่ค่ะ คุณปิ่นลืมตาโพลง หันไปมองเพื่อน เพื่อนก็นอนนิ่ง หลับสนิท พอเธอลืมตาเสียงก็หาย พอลองหลับตาใหม่
เสียงก็มาอีก ตุ๊บ ตุ๊บ ตุ๊บ
ตอนนั้นคุณปิ่นเริ่มรำคาญแล้วค่ะ ดึกแล้วง่วงมาก เลยคิดในใจ เออ เดินปะ ไม่สนและ แล้วก็หยิบหูฟังมาเปิดเพลงฟัง กะกลบเสียง
เปิดเพลงรักฟังสบายๆ ที่ฟังประจำเลยครับ แต่ในเพลงมันมีเสียงคนคุยแทรกเข้ามาตลอด เสียงเหมือนคนกระซิบซิบจับใจความไม่ได้ ซึ่งปกติไม่มี
เฮ้ย น่ากลัว
ปิดเพลง โยนมือถือทิ้ง ล้มตัวนอนใหม่
คราวนี้เสียงเดินตุ๊บๆกลับมาอีก แล้วดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เดินวนรอบเตียงเลยค่ะ วนไปวนมา แล้วก็มาหยุดนิ่งอยู่ข้างๆตัวเธอ ด้านหลัง
เพราะคุณปิ่นนอนตะแคงหันหน้าเข้าหาเพื่อนไงครับ แล้ววินาทีต่อมาคุณปิ่นรู้สึกว่าที่นอนตรงเอว มันยวบลงไป
โห เหมือนมีคนมานั่งทับ
ใช่เลยครับ ขนหัวลุก ตัวแข็งเลย ไม่กล้าขยับ ไม่กล้าหายใจแรงๆ
แล้วไงต่อคะ
เธอรวบรวมความกล้า หรี่ตามองไปข้างหน้า ไม่กล้าหันกลับไปมอง เห็นเป็นเงาตะคุ่มๆ ค่อยๆ เคลื่อนผ่านหน้าไป ทางห้องน้ำ
รูปร่างเหมือนผู้หญิง ผมยาว ใส่ชุดขาวๆ คล้ายชุดนอน
แต่เพื่อนผมสั้น คุณปิ่นก็พยายามคิดว่าตาฝาด หรือเพื่อนตื่นไปเข้าห้องน้ำ เพราะหลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงจากในห้องน้ำจริงๆ เสียงเปิดน้ำ เสียงกดชักโครก ดังอยู่นานผิดปกติ
แต่ที่มันพีคคือ ขณะที่เสียงในห้องน้ำยังดังอยู่นะคะ เธอกลับได้ยินเสียงคนขยับตัว พลิกตัวบนเตียงข้างๆ เสียงผ้าห่มดัง ฟุบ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 ใกล้ๆหูเลย
อ้าว แล้วใครอยู่ในห้องน้ำใครอยู่บนเตียง งงไปหมดแล้ว
ใช่ครับ แล้วจู่ๆก็รู้สึกเย็นวาบที่ข้อมือซ้าย เหมือนมีมือเย็นๆมาจับ
เฮ้ย ตกใจสุดขีดสะบัดมือออกแรงมาก แล้วหันขวับไปมองเพื่อนทันที
เพื่อนก็ยังนอนตะแคงหันหน้ามาทางเธอ แต่ว่าใบหน้าที่เห็นไม่ใช่เพื่อน
กลายเป็นหน้าผู้หญิงขาวซีด ตาเบิกกว้าง ปากฉีกยิ้มกว้างถึงหู จ้องมาในระยะแค่2 คืบ
ไม่จริงนะ
พร้อมเสียงหัวเราะแหลมๆเย็นๆฮิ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 ดังข้างหูเลยครับ
โอ้ยขนลุก
สติหลุดครับตอนนั้นกรีดไม่ออก กลัวสุดขีด เผลอยกเท้าถีบออกไปเต็มแรง กะว่าโดนแน่ๆ ไม่ว่าเพื่อนหรือผี
แล้วโดนไหมคะ
ร่างข้างๆ แค่พลิกตัวหันหลังให้แล้วก็นอนนิ่ง เพื่อนยังหลับสนิท
อ้าวถีบไม่โดนเหรอหรือว่า
ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ตอนนั้นคุณปิ่นรีบหลับตาปีเลย ไม่กล้ามองแล้ว แต่ภาพหน้าผีกับเสียงหัวเราะยังติดตาติดหู แล้วเสียงเดิน ตุ๊บตุ๊บตุ๊บก็มาอีก กริบเลยครับ
ฮะเงียบเลยเหรอคะได้ผลแล้วเนี่ย
เหมือนจะได้ผลนะครับ หลังจากนั้นคุณปิ่นก็หลับสนิทไปเลย ไม่รู้อะไรอีกจนเช้า
โอ้โหสุดยอดมาก
พอตื่นเช้ามาก็รีบปลุกเพื่อนถามเลย เมื่อคืนตื่นไปเข้าห้องน้ำหรือรู้สึกอะไรแปลกๆบ้างปะ
เพื่อนก็งัวเงียตอบเปล่านี่หลับยาวเลยไม่ได้ตื่นไม่ได้ไปไหนเลยทำไมเหรอ
เท่านั้นแหละครับ คุณปิ่นขนลุกสู้ รู้เลยว่าเมื่อคืนเจอของจริงเต็มๆทั้งคืน
โดนหลอกทั้งคืนจริงๆด้วยอ่ะน่าสงสัยมาก
แต่มันยังไม่จบแค่นั้นครับ ยังเหลืออีกคืนที่โรงแรมสุดท้ายพัทยา
ยังมีอีกเหรอคะเนี่ยโรงแรมที่พัทยาก็ค่อนข้างเก่าเหมือนกันค่ะแต่คราวนี้คนที่เจอไม่ใช่คุณปิ่นเป็นเพื่อนผู้หญิงอีกคน
เพื่อนคนนั้นเล่าตอนเช้าแบบยังกลัวๆอยู่ว่าเมื่อคืนตอนนั่งรีดผ้าอยู่คนเดียว รู้สึกเหมือนมีเงาคนเดินผ่านข้างหลังไปไวๆ
เธอก็เลยหันไปมองแล้วก็ต้องช็อกเห็นผู้หญิงผมยาวคนหนึ่งกำลังเดินทะลุผ้าม่านหน้าต่างออกมา
ทะลุผ้าม่าน
ใช่ค่ะเพื่อนคนนั้นกรี๊ดลั่นวิ่งหนีออกจากห้องไปนอนห้องอื่นเลยไม่กล้ากลับมาอีกจนเช้า
เช้าวันรุ่งขึ้น ไม่ต้องถามเลยครับว่าทุกคนรู้สึกยังไง รีบเช็คเอาท์รีบกลับมหาวิทยาลัยทันที สิ้นสุดทริปทัวร์ผีสิง
โอ้โหเป็นทริปที่แบบว่าครบเครื่องเรื่องผีจริงๆนะคะตั้งแต่โรงแรมที่เชียงใหม่วัดสี่ตาเสียงหัวเราะโรงแรมกรุงเทพยันพัทยา
ใช่ครับ เป็นทริปที่คงไม่มีใครลืมไปตลอดชีวิตแน่ๆ โดยเฉพาะคุณปิ่นที่เจอจัดหนักคืนนั้นที่กรุงเทพ
เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรเรื่องแบบไหนกดติดตามเราไว้แล้วเราจะมาเล่าให้ฟังนะคะ
ครับผม คืนนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ